สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเก็บตกครับ ผมขอทดสอบคลิกไปที่ปุ่มเคลียร์ครับ แล้ว Insert อีกครั้งหนึ่ง ทุกคนครับผมลองคลิกไปที่ Pivot ทุกคนตั้งข้อสังเกตครับเคลียร์สังเกตไหมครับ ตอนนี้คอลัมน์ของเราเนี่ยจะมีขนาดไม่เท่ากันทุกคนครับ ในตอนที่ผมคลิกปุ่มเคลียร์ผมอยากให้ความกว้างของคอลัมน์ C ถึง G ตรงนี้มีขนาดเท่าๆกัน โดยอาจจะตั้งข้อสังเกตที่คอลัมน์ขวามืออย่างเช่นคอลัมน์ H ตอนนี้คอลัมน์ H ของเรามีความกว้างเป็นเท่าไหร่ครับ แปดจุดสองเก้า ซึ่งวิธีการนั้นผมว่าง่ายๆทุกคน คลิกไปที่ Developer แล้ว Record Macro Macro อะไรก็ได้เช่น Macro ห้า This Workbook คลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นผมขอเลือกคอลัมน์ C จนถึง G ทุกคนครับ แล้วปรับความกว้างให้ได้ แปดจุดสองเก้า ตามนี้ แล้วจบที่ เอ หนึ่ง แล้วสุดท้ายอย่าลืมครับ Stop Recording หลังจากนั้น Macro เติม S ขอเลือก Macro ห้า Edit เข้าไป แล้วเลือก สาม บรรทัดนี้ คลิกขวาคัดก็ได้ทุกคนครับ แล้วกลับไปบน Excel ตั้งข้อสังเกตที่ปุ่มเคลียร์คลิกขวา Assign Macro ก็เป็น Macro เท่าไหร่ทุกคนครับ My Clear แล้ว Edit เข้าไป หลังจากนั้นก่อน End Sub ทุกคนก็คลิก Enter ลงมา Ctrl V จบข่าวทุกคนครับ แล้วลองทดสอบโดยการคลิกไปบน Excel แล้วคลิกไปที่ Insert หลังจากนั้นผมขอ Pivot แล้วขอเคลียร์หนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับ ความกว้างของคอลัมน์ก็จะมีขนาดเท่ากันเรียบร้อยทุกคนครับ สุดท้ายทุกคนตั้งข้อสังเกตที่ปุ่ม สาม ปุ่มนี้ครับ Insert สังเกตไหมครับ ปุ่มมันจะโยกเยกไปโยกเยกมา ผมอยากให้ปุ่ม สาม ปุ่มนี้มันอยู่นิ่งๆทุกคนครับ วิธีการทำง่ายมากไปที่ Home ก็ได้ครับ แล้ว Find and Select Select Object ลากคลุม สาม ปุ่มนี้ แล้วคลิกขวาตามเลือกคำสั่ง Size and Property ตั้งข้อสังเกตที่ Property ตรงนี้ครับ แล้วติ๊กเลือก Don't Move ทุกคนครับ จบข่าว แล้วปิดตรงนี้ไป ที่เหลือก็เป็นการปรับแต่งเช่นขอย้ายไปอยู่ตรงนี้ ขอลากคลุม สาม ปุ่มนี้อีกครั้ง แล้วไปที่ Shape Format แล้ว Align ขอเป็น Align Top แล้วสุดท้ายขอเป็น Distribute Horizontally ทุกคนครับ จบข่าวครับ แล้วคลิกลงไป ถ้าคลิกไม่ได้ก็ดับเบิลคลิกเสร็จเรียบร้อยทุกคน Insert Pivot เอาละ Pivot เอาละครับ เคลียร์ นี่คือการเก็บตกทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม